ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆ สัปดาห์หน้าทานอะไรกันดี วันนี้นะคะเรามาเตรียมอาหารกล่องสำหรับการไปทานออฟฟิศ โดยเมนูของเรานะคะ ก็รอบนี้ใช้ตัวเกลือวิเศษของญี่ปุ่นค่ะ นี่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก มันมีผสมพริกไทยนะคะ ยัมมี่ยัมมี่มากนะคะ ซึ่งเราจะใช้นะคะตัวฟักทองนะคะ แล้วก็ตัวแครอทเนี่ยต้มลงไปก่อนนะคะ กินเป็นผักต้มกับตัวน้ำสลัดนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเห็ดเข็มทองค่ะ ไปผัดกับน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ซอสต่างๆ และอย่าลืมเหยาะเหยาะเหยาะเกลือเมื่อกี้เข้าไปด้วยนะคะ รสชาติมันจะเยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็นำตัววันนี้นะคะ เรามีกระเจี๊ยบเขียวค่ะ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยช่วยให้ขับถ่ายคล่องมากๆนะคะ เราจะนำมานะคะ นำมาลวกก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไข่ใส่ลงไปค่ะ จะเห็นว่าตัวน้ำเมือกๆนะคะ มันจะออกมาแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เกลืออูมามิของเราเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ซอสต่างๆ แล้วก็พริกไทย นี่ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็จะมิกซ์ให้มันเข้ากันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแบบไม่นิ่มมากก็ไม่ต้องนานนะคะ แต่พอดีว่าชอบแบบนิ่มๆค่ะ แล้วก็เอาทุกอย่างมาพักร่วมกันแบบนี้นะคะ เพื่อแพ็คลงกล่องนี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะ